สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะหาสมการที่ฟิตกับข้อมูลชุดนี้นะครับ ก็เริ่มต้นโดยเลือกข้อมูลชุดนี้นะครับ select all นะครับจากนั้นก็ insert chart นะครับเป็นกราฟเส้น แล้วก็เลือกบวกตรงนี้นะครับ คลิกที่บวกแล้วก็เลือกตรง trend line นะครับ ถ้าเราพยายามฟิตข้อมูลชุดนี้โดยใช้กราฟเส้นตรงนะครับ สังเกตว่าก็จะไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยตรงกับข้อมูลเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วกันนะครับ บอกว่าเนี่ย ขอฟิตข้อมูลชุดนี้นะครับ โดยใช้กราฟที่เป็นสมการที่เป็นกำลังสองดูนะครับ ถ้าเป็นกราฟเส้นเนี่ยก็เป็นสมการของ x กำลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าเราพยายามที่จะปรับสมการให้อยู่ใน ออเดอร์ที่สูงขึ้นนะครับ ก็คือเป็น x กำลังสอง x กำลังสามนะครับ ดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ไปที่คลิกตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรง more option นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นการฟิตแบบที่เป็น linear นะครับ เป็นเชิงเส้นนะครับ สมการก็คือ y เท่ากับ ax บวก b นะครับ x กำลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบอันนี้ครับ เป็นแบบที่เป็น polynomial ดูนะครับ เราก็เลือกตัวนี้ครับ polynomial นะครับ สังเกตว่า จะมีเส้นประโผล่ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นบริเวณนี้นะครับ ซึ่ง ฟิตกับข้อมูลมากกว่าที่เป็นเส้นตรงนะครับ เดี๋ยวก็ลบเส้นตรงทิ้งไปนะครับแล้วเดี๋ยวขอดูสัมประสิทธิ์แล้วกันนะครับ ว่าสมการตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกตัวนี้ครับ display equation on chart นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ สมการนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ย y นะครับ ค่า y ก็เกิดจาก สัมประสิทธิ์เหล่านี้นะครับ คูณกับ x กำลังสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมการที่เป็น polynomial นะครับ ที่เป็น order 2นะครับ ถ้าเป็น linear ก็คือเป็น order 1นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วลองดูนะครับ ลองใส่ สูตรนี้เข้าไปนะครับใน Excel นะครับ ก็จะเป็นค่า y นะครับ ที่เราประมาณจาก x กำลังสองนะครับ ก็ใส่เป็นสูตรเข้าไปนะครับ เท่ากับ 838.07 นะครับ มาจากตรงรูปกราฟตรงนี้นะครับ คูณกับ ค่า x นะครับ x ก็คือเซลล์นี้ครับ เซลล์ a2 นะครับ ก็เป็น a2 ยกกำลัง2นะครับ บวกกับ 24132 นะครับ คูณกับค่า x นะครับ x คือเซลล์ a2 นะครับ อันนี้ลบนะครับ เดี๋ยวแก้ใหม่นะครับ ลบนะครับ แล้วก็ ไปบวกกับ 81660 นะครับ โอเคนะครับ ก็เช็คนิดนึงนะครับว่าตรงไหมนะครับ โอเค 838.07 นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบ 24132 โอเคนะครับ แล้วก็ 81660 โอเคนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ก๊อปนะครับ โอเคนะเสร็จแล้วเราก็มาดู error นะครับ error ที่เกิดขึ้นถ้าเราประมาณด้วยสมการที่เป็น polynomial order 2 นะครับ error ก็ง่ายๆก็เป็น absolute error แล้วกันนะครับ ก็ค่าจริงนะครับ ลบด้วยค่าที่เกิดจากการประมาณตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ดูเฉลี่ยนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ average ของ error นะครับ โอเค ก็ประมาณ 90,000 นะครับ error มัน 90,000 นะครับ โอเค คราวนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนใหม่นะครับ จากสมการที่เป็นกำลัง2ดูนะครับ ให้เป็นกำลัง3ดูบ้างนะครับเพื่อจะ error น้อยลงนะครับ เราก็ คลิกตรงที่ตรง trend line ตรงนี้นะครับ 1 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ ที่เป็น trend line นะครับ จากนั้นก็คลิกตรงรูป นี้นะครับ รูปกราฟแท่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนออเดอร์ใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ คลิกตรง trend line นะครับ ที่เป็นเส้นประนะครับ แล้วคลิกตรง กราฟแท่งตรงนี้นะครับ เปลี่ยนออเดอร์ใหม่ตรงนี้นะครับ จาก 2 เป็น 3 นะครับ ลองดูว่าถ้าเกิดเป็นสมการกำลัง 3 แล้วเนี่ย มันจะ ได้ x มันจะ ตรงมากขึ้นไหม มันจะฟิตมากขึ้นไหมนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นกำลัง 3 ดูนะครับ ก็จะได้มาอีกสมการหนึ่งนะครับ เป็น กำลัง 3 แล้วตอนนี้นะครับ เพราะเราเปลี่ยนออเดอร์ใหม่เป็นกำลัง 3 นะครับ เดี๋ยวลองใส่ สูตรนี้เข้าไปนะครับ ก็เป็น x กำลัง 3 นะครับ ก็ลอกมานะครับ เอาตัวเลขมาจากในสมการที่ Excel สร้างขึ้นมาให้นะครับ 7.0379 นะครับ คูณกับค่า x คือ a 2 ยกกำลัง 3 นะครับ บวกกับ 6.2448 นะครับ คูณกับ a 2 นะครับ บวกกับลบนะครับ ลบ คูณกับ a 2 นะครับ บวก 275 ตามนี้นะครับเช็คนิดนึงนะครับว่าตรงกันไหมนะครับ 70379 บวก 62248 นะครับ ลบ 18228 นะครับ 27575 โอเคนะครับ น่าจะตรงกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็เช่นเคยนะ เราก็มาดู error นะครับ ของกรณีที่เป็น x กำลัง 3 บ้างนะครับ ก็เป็น absolute error นะครับ ค่าจากข้อมูลจริงตรงนี้นะครับ ลบค่าจากสูตรตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ หาค่าเฉลี่ยนะครับ ก็สังเกตว่าถ้าเกิดเป็นสมการที่เป็น order 3 นะครับ สมการกำลัง 3 เนี่ย ก็จะมี error ที่น้อยกว่านะครับ order ที่เป็น order 2 นะครับ